Hello class, welcome back to English class. Today we would like to talk about skill time. Please open your class book to page 20. 20. อันนากล้องตีลังกา เอาไม่ใช่อันนาบัว ดูหน้าไม่ออกว่าเป็นใครนะคะ บัวใช้มุมเดิมอีกแล้วนะคะ Stop typing. เผื่อใครยังไม่รู้ว่าคุณครูให้เปิดหน้าไหนนะคะครูบอกว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง skill time ใช่ไหมทุกบทจะมีหัวข้อนี้อยู่นะคะ มันเป็นเวลาของการฝึกทักษะอื่นๆ ก็จะมีแบบ reading writing speaking listening ใช่ไหมทักษะในภาษาอังกฤษในหน้าที่ 20 นะคะ ถ้านักเรียนเปิดเจอแล้วมันก็จะเป็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ จะเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งอย่างนี้ ธัญญาสตรีเจอร์นะคะ นี่เป็นชื่อของเธอนะคะธัญญาเจอแล้วนะคะ
และธัญญาเลยครู
ธัญญาใช่เดี๋ยวก่อนเราจะไปแปลหรือว่าอ่านกันเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนจะได้ฟังก่อน โอเคไหมหัวข้อมัน listen and read ก็เดี๋ยวไปฟังกันก่อนนะคะ ว่าเขาออกเสียงคำศัพท์อย่างไรบ้าง มันจะมีคำที่ขีดเส้นใต้หรือว่า underline เอาไว้เนี่ยประมาณเกือบ10คำใช่ไหมประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะต้องมาแปลความหมายกัน ซึ่งคำที่เขาขีดเส้นใต้ก็คือแสดงว่ามันมีความสำคัญนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนนะคะ listening carefully.
ครูมีแค่8คำเอง
ค่ะเกือบ10คำ โอเคเมื่อกี้เกือบไง เกือบไง ทันไหมคะนักเรียนฟังทันอยู่ไหม ทันอยู่เนาะ ค่อนข้างจะไปเรื่อยๆเลยรวดเร็วไม่ได้เร็วเกินไปเรายังฟังทันอยู่นะคะเนื้อเรื่องน่าสนใจค่ะนักเรียนนี่เป็นเรื่องจริงด้วยใช่ไหมมันมีตัวตนจริงๆใช่ไหมคะบุคคลนี้เนี่ยเขามีตัวตนจริงๆเราใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะคะ ชื่อของคนนี้ ย่อหน้าแรกๆคุณครูจะลองแปลให้ก่อนละกันนะคะ ว่าเขาพูดถึงอะไรบรรทัดย่อหน้าแรก นี่ตรงนี้เลย ธัญญาสตรีเจอร์เนี่ยเป็นชื่อของเขานะคะธัญญาสตรีเจอร์ grew up on Grand Cayman Island in the middle of the Caribbean Sea. อันดับแรกเนี่ยเขาจะเกริ่นพูดถึงอะไรก่อน พูดถึงเกี่ยวกับตัวธัญญาใช่ไหมคะ ข้อมูลส่วนตัวของธัญญาว่าธัญญาเนี่ยเติบโตที่เกาะ Grand Cayman นะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในไหน อยู่ใจกลางทะเลแคริบเบียน อันนี้คือข้อมูลของเธอ แล้วก็พูดถึงอดีตมันจะเป็น past simple tense เห็นไหม ก็เลยมีการเขียนเอาไว้ บอกว่าเป็นเรื่องอดีตเราต้องเขียนด้วย past tense When she was a child, she loved being in the sea and she spent as much time as possible in the water. เมื่อตอนที่หล่อนเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะคะยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนี่ย หล่อนรักทะเลใช่ไหมชอบการอยู่ในทะเล แล้วก็มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ ใช้เวลาจำนวนมากเลยแหละ เท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ อยู่ในน้ำก็คือชอบมาก แล้วก็จะเจอคำนี้ค่ะ underline word snorkeling snorkeling มันเป็นชื่อกีฬาอย่างหนึ่งก็คือการดำน้ำตื้นค่ะ snorkeling ก็คือการดำน้ำตื้น ดำน้ำไม่ลึกมากนะคะ ถ้าเราตัด ling ออกไปนะคะ snorkel คุ้นๆไหมคะคำนี้ snorkel ก็คือท่อที่ช่วยใช้หายใจอะค่ะ เวลาเราไปว่ายน้ำอะจะมีท่อช่วยหายใจใช่ไหม snorkel ใช่ไหม เราจะเรียกแบบนี้ นี่แหละมาจากคำนี้ค่ะ And studying fish and other sea life หล่อนเนี่ยจะไปใต้น้ำดำน้ำตื้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับปลาต่างๆ หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ ในทะเล แสดงว่าชอบมากจริงๆ She also liked diving deep down into the ocean to look for rocks and shells. หล่อนเนี่ยยังคงชอบการดำน้ำลึกค่ะ diving diving คำนี้คำขีดเส้นใต้แปลว่า ดำน้ำ ดำน้ำ ต่างกันใช่ไหม snorkeling กับ diving ยังมีความต่างกันใช่ไหมคะ ถ้า snorkeling ก็คือดำน้ำแบบเล็กน้อยตื้นๆ ที่ก้มลงไปเห็นปลาเห็นใต้น้ำใช่ไหม ส่วน diving เนี่ยก็คือดำลงไปเลย แล้วก็ deep ด้วยก็ใส่คำว่าลึกลงไปด้วยนะคะ ดำน้ำลึกลงไปในมหาสมุทรเพื่อที่จะดูอะไรคะ ดูก้อนหินแล้วก็หอยนะคะสวยงามมากด้านล่าง Tanya had a natural love of diving and one day she discovered a sport she could do. ธัญญาเนี่ยชอบหรือว่ารักการดำน้ำมากรักอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะ แล้วหล่อนก็วันหนึ่งเนี่ยหล่อนก็ค้นพบว่ามันเป็นกีฬาที่หล่อนเนี่ยสามารถจะทำได้นะคะ discover ก็คือค้นพบค่ะ discover ค้นพบ ค้นพบกีฬาอย่างหนึ่งที่หล่อนเนี่ยสามารถทำได้ นั่นก็คือการดำน้ำใช่ไหม เพราะว่าทำมาตั้งแต่เด็กเลยย่อหน้าที่สองมีใครอยากแปลไหมมีหรือเปล่าเดี๋ยวคุณครูต่อก่อนก็ได้ อีกสองย่อหน้าเดี๋ยวจะให้ผู้กล้าละกัน
มาได้
คะอะไรนะคะ เมื่อกี้ใครพูดนะ
แค่พูดนานนี้เฉยๆกู
อ๋อโถทีนี้ The sport was called free diving กีฬานั้น กีฬาที่เขากล่าวถึงไว้ท่อนสุดท้ายเนี่ย นักเรียนสังเกตการเขียนของเขานะ ประโยคสุดท้ายเนี่ย มันจะทิ้งท้ายอะไรไว้ใช่ไหม หล่อนพบว่าหล่อนเนี่ยสามารถทำกีฬาอย่างหนึ่งได้ดีหรือสามารถทำกีฬานั้นได้ สามารถเล่นกีฬานั้นได้ แล้วบรรทัดต่อไปหรือว่าย่อหน้าต่อไปที่ขึ้นใหม่เนี่ยเขาก็จะกล่าวถึงกีฬานั้นค่ะเห็นไหมมันจะมีการเชื่อมโยงนี่คือวิธีการเขียนการเขียนบทความ ต่อไปเขาก็กล่าวถึงกีฬาที่ธัญญาสามารถทำได้นั่นคือ The sport was called free diving กีฬานั้นก็คือเรียกว่า free diving ค่ะ หรือว่าการดำน้ำอิสระใช่ไหม หมายความว่าไง ถ้าเราไป search ใน Google ดูนะ free diving เนี่ยหมายความว่าการดำน้ำที่ไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจ ดำน้ำลงไปแบบ สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ เอาลึกที่สุดแล้วก็ดำน้ำลงไปว่าเราดำได้ลึกเท่าไหร่อย่างนั้นนะคะ นะเนี่ยอย่างในภาพนี่แหละ อันนี้เขาดำน้ำลงไปเพื่อวัดว่าเขาเนี่ย ดำได้ลึกแค่ไหนนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีสายวัด อ่ะ ต่อไปค่ะ Thousands of years ago กี่ปีที่แล้วคะนักเรียน กี่ปีก่อนคะ thousand
1,000
อ๋อ เมื่อ 1,000 ปีก่อนเลยนะ เขาพูดไปถึง 1,000 ปีก่อนว่า people dived deep into the oceans to catch fish and to look for pearls ผู้คนเนี่ยในยุคเมื่อ 1,000 ปีก่อนนะคะ จะดำน้ำลึกลงไปในมหาสมุทรเพื่อจะจับปลา But they didn't have any diving equipment to help them breathe in those days. แต่พวกเขาเนี่ยไม่มีอะไรคะที่ขีดเส้นใต้ แปลว่าเครื่องมือค่ะ equipment equipment แปลว่าเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์จะไพเราะกว่าเนาะคำว่าอุปกรณ์ พวกเขาเนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยที่จะช่วยในการดำน้ำใช่ไหมไม่มีอุปกรณ์ที่จะช่วยในการหายใจ เลยเมื่อ 1,000 ปีก่อนที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็สามารถทำได้ Today, this kind of diving has become a popular sport. วันนี้นะคะ การว่ายน้ำมันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่กลายมาเป็นกีฬาที่เป็นไง เป็นที่นิยมแล้ว ทุกวันนี้นะ ตอนนี้มันกลายเป็นที่นิยมแล้ว People dive as deep as possible with no breathing equipment. ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะเป็นยังไง ผู้คนสามารถดำน้ำลึกลงไปเท่าที่เขาจะสามารถ ทำได้ โดยไม่มีเครื่องช่วยหายใจ นั่นคือกีฬาของเขาเนาะ They stay under the water for as long as they can and try to break world records. พวกเขาเนี่ยอยู่ใต้น้ำเป็นเวลายาวนาน เท่าที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถทำได้ และพยายามที่จะทำลายอะไรคะ world record ก็คือสถิติโลก แสดงว่าเขาแข่งกันดำน้ำให้ได้นานที่สุด เพื่อจะได้แบบทำลายสถิติโลกของคนที่เคยดำได้นานที่สุด นักเรียนคิดดู ไม่มีเครื่องช่วยหายใจนักเรียนจะดำได้นานแค่ไหนใช่ไหม อันตรายนะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ย่อหน้าที่3ค่ะ มีใครจะอาสาไหมคะ มีไหม มันยาวใช่ไหมวันนี้ทุกคนก็เลยแบบ ไม่เป็นไรค่ะครูหนูเกรงใจไม่เป็นไรมา Tanya had one lesson in freediving and found out that she was very talented. เจอคำที่ขีดเส้นใต้อีกแล้ว แต่คำนี้นักเรียนคุ้นๆใช่ไหมคะ คล้ายๆกับคำที่ในรายการหนึ่งค่ะ Thailand Got Talent มันคล้ายๆกันความหมายนะ talented คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า เก่งหรือว่ามีความสามารถ ธัญญาเนี่ยได้มีบทเรียนหนึ่งเกี่ยวกับการ free diving ใช่ไหม แล้วก็พบว่าหล่อนเนี่ยสามารถทำมันได้ดีก็คือเก่ง free diving อ่ะเขาเก่งนั่นเองพบว่าหล่อนเก่งด้านนี้ She has more lesson and then started to enter competition and compete against people from all over the world. แล้วหล่อนเนี่ยก็มีบทเรียนอะไรมาก ๆ ขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มที่จะเริ่มอะไรลงแข่งขันค่ะ พอเก่งมากขึ้นใช่ไหมก็ไปลงแข่งขัน และแข่งขันกับผู้คนทั่วโลก แข่งกับคนทั่วโลกเลย At 25 ตอนที่อายุ 25 ปี she broke her first world record when she dived 113 meter meter ก็คือเป็นหน่วยนะคะ เป็นเมตรนั่นเองคุณครูอ่านไม่จบประโยคใช่ไหมถึงตรงนี้ meter down into the ocean ตอนที่เธออายุ 25 นะคะ เธอทำลายสถิติโลกเป็นครั้งแรก ตอนที่เธอเนี่ยสามารถดำน้ำลงไปได้ลึกขนาดไหน 113 เมตร She broke many more records after that. แล้วก็เธอก็ยังเป็นไงทำลายสถิติอีกหลาย ๆ สถิติหลังจากนั้นนะคะ เก่งเวอร์ Tanya trained for 4 or 5 hours every day in the gym and in the pool. ธัญญาเนี่ยฝึกฝนเป็นเวลา 4 หรือ 5 ชั่วโมงทุกๆวัน ฝึกทุกวัน 4 ถึง 5 ชั่วโมง ในโรงยิมหรือไม่ก็ในสระว่ายน้ำยังไงก็ต้องได้ฝึกทุกวัน But the freedom she feels when she's free diving makes it worth all the hard work. แต่ freedom แปลว่าอะไรคะเขาขีดเส้นใต้ไว้ freedom หรือว่าอิสระก็ได้ใช่ไหมคะหล่อนเนี่ยรู้สึกว่าการดำน้ำเนี่ยมันทำให้เป็นงานหนักที่คุ้มค่าค่ะ การดำน้ำมันเป็นงานหนักที่คุ้มค่าผมรู้สึกแบบนั้น และต่อมา Tanya is also interested in looking after the environment and protecting wildlife. มีคำที่ขีดเส้นใต้สองคำนะคะ ธัญญาเนี่ยยังคงสนใจนักเรียนคำว่า look after นะคะ look after เนี่ยจะแปลว่าดูแล ไม่ได้กำลังมองนะ look after แปลว่าดูแลค่ะรอนยังคงแบบมาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ environment แปลว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสามารถจดไปได้นะคะ นอกจากนั้นเธอก็ยังมาสนใจในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ปกป้องคุ้มครองสัตว์ป่าใช่ไหมคะ wildlife สัตว์ป่า สุดท้ายแล้วใกล้จบแล้วค่ะ She has worked hard to tell the world about the problems that whale and dolphins have with sea pollution and how dangerous it is for them. หล่อนเนี่ยทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะได้บอกผู้คนทั้งโลกเนี่ยเกี่ยวกับปัญหาที่วาฬหรือว่าโลมาเนี่ยมันได้พบเจอเกี่ยวกับอะไร pollution คำนี้ pollution คืออะไรคะมลภาวะมลพิษใช่ไหมคะมลพิษในทะเล ว่าไอ้มลพิษเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อพวกเขายังไงหมายถึงอะไรพวกเขาในที่นี้ก็คือสัตว์ทะเลนั่นแหละค่ะวาฬโลมาอะไรก็แล้วแต่ในทะเล She has appeared in videos swimming with whales and has also become a popular TV presenter. หล่อนเนี่ยปรากฏตัวในวิดีโอการว่ายน้ำใช่ไหมคะ กับสัตว์ต่างๆ นั่นก็คือวาฬหรืออาจจะมีโลมาด้วยก็ได้ไม่รู้เนาะเธอไปกลายไปเป็นคนดังเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ที่ออกทีวีกลายเป็นคนดังไปแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้เธออายุเท่าไหร่นะคะไม่จากเนื้อเรื่องที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ นักเรียนต้องไปอ่านอีกรอบ ทวนอีกรอบเกี่ยวกับเนื้อหาเรียบเรียงใหม่อีกครั้งแล้วนักเรียนมาตอบคำถามตรงนี้ค่ะ ใต้เนื้อเรื่องใช่ไหมคะ Read again and write true or false. อ่านอีกครั้งแล้วก็เขียน true หรือ false นะคะ ให้เวลาทำ3นาทีค่ะ มา พร้อมแล้วครูคิดว่าเสร็จแล้วนะคะ ข้อแรกเขาเฉลยไปแล้วค่ะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้ใส่มาใช่ไหมเขาจะเฉลยตัวสีฟ้าเอาไว้แล้วนะคะ Read again and write true or false อ่านอีกรอบหรือยัง อ่านแล้วเลยนะคะ แล้วก็เขียน true กับ false ข้อแรก Tanya Streeter live on an island. Tanya Streeter อาศัยอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งใช่ไหม ใช่ true ถูกต้องนะคะ ข้อนี้เขาตอบ true พิมพ์ดีกว่าต่อไปข้อ2เป็นแอนนี่ค่ะ แอนนี่ไม่ได้ตอบหลายวันแล้ว อ่านมาเลยแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ
ข้อสองใช่ไหมคะ
Number two.
She disliked being in water when she was young.
อือหือ
False.
False. Good, correct answer. ถูกต้องแล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริง มันผิดตรงไหนคะแอนนี่ ประโยคนี้มันใจความมันผิดไปซะตรงไหนคะ
ผิดตรงที่ dislike ค่ะ
Dislike เนาะต้องแก้เป็น like ใช่ไหมต้องแก้เป็น like
ใช่ค่ะ
ใครจะแก้ก็ได้นะ แล้วแต่เขาแต่เขาไม่ได้บอกให้เราแก้ประโยคให้ถูกต้องใช่ไหมคะแค่ให้เรารู้ว่าประโยคนั้นมันผิดหรือถูก
ไม่
โอเค thank you. ต่อไปข้าวตังค่ะ ข้อ3 Hello ข้าวตัง are you here? Would you like to share your answer? Hello. เป็นเมื่อกี้เราเขียนหน้าจออยู่เลยนะ
ไปขี้อะ
อ๋อโอเค โอเค อ๋อเขาพิมพ์อยู่ เพื่อนตอบแล้วนะคะ แต่เพื่อนไม่ได้อ่านให้เราฟังเนาะ เพื่อนตอบว่า true เป็นเรื่องจริง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ Free divers drive without equipment. Free diver นะคะ คนที่เล่นกีฬาดำน้ำแบบอิสระแบบนี้เนี่ย จะดำน้ำโดยปราศจากอุปกรณ์ จริงไหมคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้ว จริง ดำน้ำโดยการสูดหายใจลึกๆปึ๊บเดียวแล้วก็ดำลงไปเลยนะคะ ถูกต้อง true ต่อไป number four ต้นหอมค่ะ ต้นหอม
Tanya has only broken one
Record ลูก record.
record.
<laughs>
True. True.
True. Are you sure? อ่ะพอครูถามนี่คือเริ่มไม่ชัวร์แล้วนะคะ ตอนแรกก็คือมั่นใจอยู่ เด็กๆเห็นด้วยกับเพื่อนไหมคะที่ตอบ true ใครกดเห็นด้วยกดหัวใจค่ะ ใครคิดว่าตอบไม่เหมือนเพื่อนหนูกดร้องไห้ค่ะ มีสองฝั่งนะคะ ตอนนี้มีคนตอบหัวใจแล้วก็มีฝั่งร้องไห้ด้วย เข้าตังคุณครูให้ตอบในช่องแชทของหนูค่ะ Sorry มันสามารถกดโชว์บนภาพหน้าจอของหนูได้เลย ไม่ต้องพิมพ์ข้างหน้า ตอนนี้มีสองเสียงนะคะ เฉลยเลยแล้วกันเนาะเขาบอกว่าอะไรก่อนมาแปลประโยคนี้ก่อนนะคะ Tanya has only broken one record. ธัญญาเนี่ยทำลายสถิติโลกแค่หนึ่งอันใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ เขาทำลายสถิติมากกว่าหนึ่งนะคะทำลายหลายสถิติเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ false โอเค แก้นะคะสำหรับคนที่ผิดไม่เป็นไรค่ะ Go on. อันนี้คุณครูกำลังดูว่านักเรียนทำอยู่หรือเปล่านะคะ คุณครูกำลังดูว่าใครเล่นอยู่ Find the words in the sports profile to match the pictures and definitions. เขาบอกว่าอะไรให้เราหาคำศัพท์ที่อยู่ใน Sport Profile นะคะ ก็คือเรื่องที่เราอ่านกันเมื่อกี้เลยค่ะ เป็นโปรไฟล์เกี่ยวกับกีฬาของธัญญานะคะ หาคำศัพท์ค่ะ แล้วก็เอามา match กับรูปภาพหรือคำนิยามนะคะ definition เป็นคำนิยาม นักเรียนหาคำศัพท์มาได้ไหมคะ8คำพอดีเลยนะคะ ที่เขาขีดเส้นใต้เอาไว้นั่นเองค่ะ ข้อแรกเขาให้เป็นรูปมาค่ะ picture picture เป็นรูปหอยไข่มุกใช่ไหมคะ มีไข่มุก ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า pearl pearl ไข่มุก พอมาข้อ2ก็จะเป็น definition ค่ะ จะเป็นคำนิยามของคำศัพท์นั้นๆค่ะ 8 ค่ะ ใครเสร็จแล้วหนูสามารถยกมือบอกคุณครูไว้ได้นะคะ โอเค คิม เบนซ์11 ค่ะ ตอนนี้ 11 แล้ว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเพื่อนยังไม่ได้ทำแล้วเฉลยเพื่อนก็จะยังไม่ทันได้คิดนะคะ โอเค เฉลยเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไม่เสียเวลาเนาะนักเรียนจะได้ไปพักด้วย Now the feeling that you can do whatever you want to do. What does it mean? แปลได้ไหม นี่ก็คือเขาแปลความหมายมาให้นักเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ คำนามที่ซึ่งเป็นเรื่องความรู้สึกซึ่งคุณนี่สามารถทำอะไรก็ตามที่คุณต้องการจะทำมันเป็นยังไงคะทำอะไรก็ตามที่เราต้องการจะทำมันรู้สึกเป็นยังไง อิสระใช่ไหมคะ freedom ข้อที่2 freedom นะคะ คุณครูเฉลยข้อ2นะ3 4 หรือว่าข้อที่เหลือใครอยากจะเฉลยก็บอกคุณครูได้นะคะ freedom โอเค ต่อไป number 3 อ๋อ look at the picture. What is he doing? เขากำลังทำอะไรคะ น่าจะเป็นไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเนาะมันใส่ชุดเหมือนกันหมดนะคะ อ่ะเขากำลังทำอะไรจากภาพ มันจะมีสองแบบใช่ไหมคะนักเรียนที่เป็นsnorkeling กับ diving ข้อนี้ถือเป็นการดำน้ำแบบ diving นะคะ diving เพราะว่ามีถังออกซิเจนแล้วก็ดำลึกลงไปนะคะ ดังนั้นข้อที่ 3 diving D I V I N G diving ค่ะ ตอบได้เลย Number 4. This is definition. Now the natural world. The natural world เป็นยังไงคะ โลกที่เป็นธรรมชาติ เป็นคำนาม ซึ่งเป็นธรรมชาติของโลกมันคือคำว่าอะไร มีคำเดียวที่เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า environment environment คำยาวๆหน่อย คนที่เหลือที่ยังแปะมือไว้นี่คืออยากเฉลยเหรอคะ ใช่ไหมใช่ไหมโอเค environment สิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ง่ายมากเลยค่ะคำนี้ What are these? What are these? สิ่งเหล่านี้มันเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าอะไรคะ อุปกรณ์ที่ช่วยในการดำน้ำใช่ไหมคะเราสามารถใช้คำไหนมาเรียกได้
ดำน้ำ
Equipment equipment ก็คืออุปกรณ์นั่นเองค่ะ equipment คำยาวๆใช่ไหมคะ ที่นักเรียนหลายๆ คนน่าจะจำไม่ได้แต่อย่าลืมนะ เดี๋ยวได้สอบเขียนศัพท์แน่เลยคำนี้ Number six number six เป็น definition นะคะเขาจะสลับกันไปเนาะภาพคำนิยาม ภาพคำนิยาม ข้อที่ 6 adjective very good at doing something อันดับแรกเขาบอก part of speech มาแล้วค่ะ ว่ามันเป็นอะไรคะ adjective ค่ะ adj ที่เขียนย่อนี้ย่อมาจาก adjective เป็นคำคุณศัพท์นะคะ อธิบายว่าไง เป็นบางสิ่งที่คุณทำได้ดีมาก บางสิ่งที่ทำบางสิ่งได้ดีอะทำบางสิ่งได้ดีเขาเรียกว่าอะไรคะ ที่คุณครูบอกว่ามันเหมือนคำในรายการหนึ่งก็คือ talented talented โอเค talented โอเค number seven เหลือสองคำแล้วค่ะ เหลือคำว่าอะไรกับอะไรคะ wildlife กับ snorkeling เหลือสองคำแล้วง่ายมากเลยคำนี้ชัดเจนมากค่ะ ก็คือการดำน้ำตื้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาดำโดยใช้ท่อช่วยหายใจ อันนี้แหละที่คุณครูบอกนักเรียนว่าเขาเรียกว่า snorkel ที่นักเรียนไปดำน้ำเราจะได้สวมใส่ใช่ไหมคะ โดยให้ท่อเนี่ยมันพ้นเหนือน้ำขึ้นไปแล้วนักเรียนเนี่ยก็หายใจทางปาก ใช่ไหมหายใจทางปาก โดยใช้เจ้าท่อนี้เป็นการดำน้ำตื้นนะคะ ถ้าใครไปดำน้ำที่เกาะอะไรก็จะเคยตอบ snorkeling snorkeling The last one คำสุดท้ายแล้วเนาะเหลือคำเดียวค่ะจากในเรื่อง Now animals and birds สัตว์ต่างๆ ค่ะ รวมไปถึงนกด้วยก็คือ wildlife สัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่านั่นเองแต่ไม่ต้องห่วงนะทำไมคุณครูเฉลยให้หมดเลย เพราะว่าคุณครูมีการบ้านให้ทำนั่นเองค่ะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้นะ มีการบ้านให้เอาคำเหล่านี้ไปฝึกทำในแบบฝึกหัดนั่นเองก็เลยเฉลยในนี้ให้นะคะคุณครูจะมอบหมายการบ้านให้นะคะ ก่อนจากกันใน School Bright คุณครูก็แนบไว้ให้แล้วแหละค่ะ เขียนไว้แล้วว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าไหนหน้าไหนนะคะ แต่สั่งไปในคาบเลยละกัน พร้อมไหมอันนี้เสร็จทันไหมคะ อ๋อเราเปลี่ยนเล่มแล้วนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดในเล่ม workbook ค่ะ นักเรียนจะมีการบ้านอยู่ใน workbook นะคะ ปิดเล่มนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวพับหนังสือ workbook เอาไว้ค่ะว่าหน้าไหน18 19เลยแล้วกันนะคะสองหน้าเลยนะ2วันได้ไหมไหวไหมหน้า19จะมีตอนที่1แล้วก็ตอนที่2นะคะ เมื่อกี้เป็นเหมือนเมื่อกี้ที่เราทำเลยค่ะ ก็คือเอาคำศัพท์ไปใส่นะคะนี่ยังคงอยู่ในหน้า19นะ แล้วก็มอบหมายหน้า18ไปด้วยค่ะ หน้า18ไม่ได้ต้องเขียนเยอะเลย หน้า18ไม่ได้เขียนอะไรเยอะ นักเรียนพับหน้า18 19ไว้ได้เลยค่ะ หน้าที่18นักเรียนแค่ต้องอ่านนะคะ ต้องอ่านเนื้อเรื่องนี้แล้วก็มาตอบว่าประโยคที่เขาพูดมามัน true or false แค่นั้นเอง หน้านี้ไม่เยอะ แต่ว่าอ่านเยอะหน่อยนะคะ ส่วนหน้าที่19ก็จะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้นะคะ เป็นประโยคง่ายๆ แล้วก็เอาคำศัพท์ไปใส่นะคะ ตอนที่1ตอนที่2กับ3ยากไหมคะทำได้นะครูคิดว่านักเรียนห้อง MEP ทำตอนที่2กับ3ได้ไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ เอาคำศัพท์มาใช้เหมือนเดิม โอเค คุณครูมอบหมายให้ไปทำเสาร์อาทิตย์นี้เลย หรือว่านักเรียนจะทำตอนเย็นวันนี้เลยก็ได้แล้วแต่ โอเค วันนี้มีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะอย่าเบื่อกันซะก่อนนะคะ เจอทั้งสัปดาห์เลยใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์ See you next time. Bye.